ต้องค่อยๆทยอยใส่นะคะ เพราะว่าใส่ไปครั้งแรกอะ่ะ มันจะช่วยตำพริกให้แหลกง่าย พอพริกแหลกแล้วค่อยใส่ลงไปให้หมด มะขามเปียกนะคะ สับหมูเสร็จแล้วขยำน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป แล้วก็ขยำนะคะ ถ้าน้ำมะขามมันน้อยไปเติมได้อีกนะคะ น้ำมะขามนี่มันไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวโดดเหมือนมะนาว เครื่องปรุงของเราพร้อมแล้วนะคะ อันนี้ตะไคร้ตำไว้นะคะ น้ำพริกเผา ใส่ลงไป ต้นหอม สะระแหน่ หัวหอม น่าหม่ำมากๆ พล่าหมูของเรานะคะ